หมอก็อยากจะมีหัวข้อนี้มานะคะเพื่อที่จะเป็นหัวข้อที่เอาไว้ให้ท่านคุยกับ downline ได้นะคะเรื่องของความเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆแล้วเนี่ยนะคะหมอก็เล่าให้ใครๆฟังบ่อยมากเวลามีคนที่อยู่นอกวงการของขายตรงเลยเนี่ยมาถามหมอว่าทำไมหมอคิดยังไงหรอหมอถึงประสบความสำเร็จและจริงๆแล้วงานของคนที่ทำขายตรงเนี่ยมันเป็นงานที่ดีหรือมันเป็นงานที่ไม่ดีขายตรงที่ดีกับที่ไม่ดีมันต่างกันยังไงเขาถามเยอะมากเลยนะคะแต่เราก็สามารถที่จะอธิบายของเราได้แนวคิดของเราได้ว่ามีประโยคอยู่ประโยคนึงที่เขาถามแล้วเนี่ยมันต้องตอบนานนั่นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนักขายตรงทุกคนผ่านการอบรมใช่ไหมจากทุกบริษัทใช่ไหมคะ แต่ละบริษัทก็จะอบรมเรื่องความรู้ความสามารถต่างๆนานาอบรมเรื่องสินค้าต่างๆนานาพวกเราก็สามารถเรียนรู้กันได้ตามแต่ที่เราจะมีเวลาเรียนรู้ เขาถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากสินค้าและแผนธุรกิจแล้วอะไรเป็นตัวกำหนดว่าใครทำแล้วประสบความสำเร็จใครทำแล้วไม่สำเร็จแม้ในบริษัทเดียวกัน คำถามนี้มาจากนักข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งว่าหมอในบริษัทแต่ละบริษัทมันก็มีทั้งคนล้มเหลวมันก็มีทั้งคนประสบความสำเร็จในบริษัทของ Giffarine เนี่ยอะไรเป็นตัวกำหนดว่าใครทำแล้วล้มเหลวใครทำแล้วประสบความสำเร็จถ้าเขาขยันเท่าๆกันเนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จเหมือนเหมือนกันไหม หมอบอกว่าไม่หรอกมันขึ้นกับหลายอย่างนะมันขึ้นกับวิธีคิดมันขึ้นกับวิธีการทุกวันนี้ท่านก็ดูคนรอบๆตัวอยู่เสมอใช่ไหมคะ ท่านดูใครบ้างท่านดูหมอดูหน้าดูหมอต้อยนี่แหละว่าหมอทำอะไรอยู่บ้าง ท่านดูน้องๆที่สำนักงานสาขาว่าเขาทำยังไงท่านดู upline ไหมว่าเขาทำงานยังไงดูไหมดู sideline ไหมท่านดูคนไปหมดเลยเนี่ยคนสุดท้ายที่ดูคือตัวเอง จริงไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะหมออยากจะพูดว่าสิ่งที่หมอเห็นมาตลอดสิบเก้าปีนะคะขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ที่ทำมาสิบเก้าปี หมอว่าสำหรับคนที่ก้าวเข้ามาใน Giffarine เนี่ยเรื่องไหนเรื่องไหนก็เรียนรู้ทันกันหมดแหละ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่อาจจะทำให้หลายๆคนไปไม่ถึงดวงดาวหรือหลายๆคนไปถึงดวงดาวเร็วกว่าที่ใครๆคิด นั่นคือเรื่องของความเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องถือว่าทุกคนต้องมีหัวใจของเจ้าของก่อนใช่ไหมคะถ้าไม่มีหัวใจของเจ้าของมันจบอยู่ตรงนั้นน่ะคนเป็นเจ้าของจะไม่ทิ้งกิจการตัวเองเลยนะคะแล้วมันก็เป็นธุรกิจของการบริหารจัดการทั้งคนทั้งงานใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเนี่ยจะหยุดสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยท่านคงไม่อยากให้ยอดธุรกิจเป็นศูนย์และ downline เหวอไปหมดใช่ไหมท่านก็ต้องเตรียมบริหารจัดการแล้วใช่ไหมคะเตรียมยัง เตรียมประชุมกันก่อนแยกย้ายยัง เตรียมยังคะหมอว่าอีกวันสองวันเขาก็แยกย้ายแล้วนะใช่ไหมคะต้องเตรียมประชุมกันก่อนแยกย้ายแล้วนะว่าแยกย้ายไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยทุกอย่างมันต้องไม่เป็นศูนย์นะมันต้องได้อะไรกลับมาบ้างนะไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติก็ต้องมีผู้มุ่งหวังใหม่มีโอกาสได้พูดได้คุยให้คนก็ฟังบ้างนะเราเป็นนักธุรกิจเวลาแม้หนึ่งนาทีก็มีค่า ฮัลโหลใช่ไหมคะ เราเป็นเจ้าของกิจการเวลาแม้หนึ่งนาทีก็มีค่าอย่าให้เวลาหลายนาทีสูญหายไปนะคะเราสร้างคนค่ะนะคะความมั่นคงและเติบโตของสายงานของเราเนี่ยสำหรับธุรกิจของเราเนี่ยมันมีเรื่องที่ต้องกระเทาะหัวใจกันอยู่สองเรื่องคือเรื่องของ upline กับเรื่องของ downline ค่ะจริงไหม จริงไหมคะไอ้ทีมไหนจะโตหรือไม่โตเนี่ยไอ้สอนกันบริษัทแม่ก็ช่วยกันไปสำนักงานสาขาก็มีกันไปสินค้าใหม่ก็ว่ากันไปอบรมกันไปอยู่นั่นแหละ เปิดวงเปิดวอกันตลอดเวลาแต่หมอก็จะบอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่คำสองคำคือ upline กับ downline ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ upline คือคนที่ต้องเกื้อกูล downline ถ้าพูดถึงภารกิจนะ upline คือคนที่ต้องเกื้อกูล downline เพราะไปเชิญเขามาอยู่ในเครือข่ายส่วน downline ก็ต้องเป็นคนที่ตอนแรกๆก็ต้องเชื่อ upline ก่อนเพราะว่าตัวเองยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ต้องมีความรักมีความศรัทธาคนที่เป็น upline ถูกไหมคะถ้ากลไกอันนี้มันเป็นแบบนี้อย่างไรก็โตเพราะมันจะสืบทอดกันเป็นทอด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  downline แม่รักลูกลูกรักหลานหลานรักเหลนเหลนรักหลานหลานรักลูกลูกรักแม่ถูกไหมคะเมื่อมันเป็นอย่างเงี้ยยังไงมันก็โตแต่ถ้าเมื่อไหร่มันบิดเบี้ยวมันก็จะมีปัญหานะคะ upline เองเนี่ยก็ต้องเกื้อกูล downline แรกๆเลยเนี่ยไปชวนเข้ามาก็ต้องช่วยเหลืออาทรสอนงานถ่ายทอดวิชาความรู้แน่ๆแหละเพราะเขาทำไม่เป็นประคับประคองเป็นกำลังใจเพราะคนเรามาใหม่ๆก็เจอปัญหาเยอะเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็ท้อเดี๋ยวโดนต่อว่าทำงานไม่เป็นและขณะเดียวกันก็มีหน้าที่ชื่นชมยินดีเมื่อเขาประสบความสำเร็จ ท่านว่าหมดเนี่ยอะไรที่ท่านลืมทำ มักจะลืมทำ ข้อไหนคะ คะ ช่วยเหลืออาทรเหรอหมายว่าใหม่ๆท่านทำนะ จะลืมนะถ้าเป็นคนไทยนะลืมข้อสุดท้าย นะคะ คนไทยเนี่ยนะคะเป็นอะไรก็ไม่รู้ จะพูดดีๆหวานๆกับคนที่ไม่ค่อยรู้จัก แต่ยิ่งใกล้ตัวยิ่งไม่หวาน ฮัลโหลจริงไหมคะ ท่านบอกรักสามีหรือภรรยาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ นี่ห้าปีถามทีนะ ครบห้าปีแล้วหมอถามว่าท่านบอกรักสามีหรือภรรยาครั้งสุดท้ายว่าฉันรักเธอนะ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ จำไม่ได้ คนที่บอกทุกวันน่ะจริงเปล่า ใครบอกทุกวันยกมือขึ้น เยี่ยม ใครจำไม่ได้ยกมือขึ้น จำไม่ได้นี่คือมันนานมากใช่ไหม นาน นาน ใช่ปะคะ บอกรักลูก ครั้งสุดท้ายนานหรือยัง ใครนานแล้วยกมือขึ้น ใครไม่นาน อ่า ลูกใช้ได้ ลูกดีกว่า กอดลูกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เมื่อวานเมื่อกี้ ไหนใครกอดบ่อยๆยกมือขึ้น ใช้ได้ กอดพ่อแม่บ้างหรือเปล่า ไหนใครกอดบ่อยๆยกมือขึ้น สรุปแล้วลูกนี่ดีสุด พ่อแม่รองลงมาสามีกับภรรยาแย่สุด จริงเปล่าคะ นี่ไง ใกล้ตัวยังไม่ไหวเลย จริงเปล่าคะ และ downline นี่ยิ่งซี้ยิ่งไม่ไหวนะ จริงไหมคะ ดังนั้นนะคะ หมอบอกเลยนะคะว่า ทำเถอะนะคะ ฝรั่งอ่ะมันดีกว่าคนไทย ฝรั่งดีกว่าจริงๆ เพราะว่าเขา appreciate คือชื่นชมยินดี กับคนเนี่ยง่ายมาก ท่านสังเกตไหมเวลาท่านดูหนังเนี่ย เวลารางวัลออสการ์อย่างเงี้ย ขึ้นไปปรบมือไม่หยุดเลย แป๊ะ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 ตลอดเวลาเลย ปรบมือด้วยความรู้สึกว่า ปรบมือให้เกียรติ ปรบมือยกย่องด้วยความชื่นชมอย่างแท้จริง แต่คนไทยเราจะขาดข้อนี้ ใช่ไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของ upline ก็ต้องไม่ลืมนะ ชื่นชมยินดีดีใจด้วยนะ ลูกเขาสอบเข้าอนุบาลได้ดีใจด้วยนะ เขาได้เงินโบนัสดีใจด้วยนะนะคะ หน้าที่นะ ตัว downline เองก้าวเข้ามาเป็น downline ก็ต้องไม่เป็นเด็กดื้อนะคะ เพราะว่าใหม่ๆ ใครจะไปรู้เรื่องก็ต้อง upline ช่วยดูเราใช่ไหมนะคะ ให้ซาบซึ้งในสิ่งที่เขามอบให้นะคะ อย่างน้อยที่สุด เราก็รู้จัก Giffarine เพราะ upline ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ถ้าวันนี้เนี่ยไม่รักเขาเราจะไปไหนต่อล่ะนะ เพราะฉะนั้นซาบซึ้งในสิ่งที่เขามอบให้ ทั้งความสำเร็จ ทั้งรายได้ ทั้งความช่วยเหลือ และให้รู้ด้วยว่าเขาอาจจะไม่ได้ช่วยเราตลอดชีวิต เพราะหน้าที่ของเขาคือเขาต้องช่วยให้เราเก่งเร็วที่สุด ดังนั้นอย่าเอาเอาแต่น้อยใจ ถ้าเขาช่วยครู่หนึ่ง แล้วเขาต้องไปทำงานอื่นบ้าง ท่านเข้าใจใช่ไหมคะ ใช่ไหม ลูกเราก็ไม่ได้ป้อนข้าวทุกวันจนโตเมื่อไหร่ ถึงเวลาก็ต้องป้อนข้าวเอง ถึงเวลาก็ต้องไปโรงเรียนเหมือนกันนะคะ ยกย่องกล่าวถึง upline แต่ในทางที่ดี ท่านเชื่อหมอนะ ท่านเชื่อหมอต้อยนะ กงกรรมก็กงเกวียนนะคะ ใครเอาแต่ว่า upline อีกหน่อยมี downline กำมันตามทันจริง จริงๆเลยนะ หมอเนี่ยชอบทะเลาะกับแม่ วันนี้ลูกหมอมันก็ชอบเถียงหมอนะ จริงๆ ท่านว่าจริงไหมจริงป่ะจริงป่ะกงกรรมก็กงเกวียนนะคะ เพราะฉะนั้นคิดบวกเถอะค่ะนะคะ พูดถึงเขายกย่องเขาในทางที่ดี อะไรรู้มะมันจะซึมซับลงไปในใจของ downline เรา ถ้าเรายกย่อง upline วันหลังเขาก็ยกย่องเรา เขาไม่ดีก็ไม่ต้องไปพูดเรื่องไม่ดี คนเรามันไม่ดีไปซะทุกเรื่องหรอกใช่ป่ะ เรายังไม่รอดเลยนะคะ และคนเป็น downline ภารกิจก็คือเขาก็อยากจะเห็น upline ได้รับเกียรติและการยกย่องด้วย เพราะฉะนั้นหน้าที่นี้ของ upline ก็คือ upline ก็ต้องโตให้เขาเห็นด้วยใช่ไหมคะนะคะ โตให้เขาเห็นเขาจะได้ภูมิใจ ทีนี้ปัญหาที่หมอเจอมาตลอด ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ปีก็คือว่าบางครั้งเรื่องพวกนี้เมื่อกี้มันคือเรื่องที่ควรจะเป็น แต่เอาเข้าจริงบางทีมันเพี้ยนมันเพี้ยนก็เลยทำให้ทีมไม่โตและทีมมีปัญหานะคะ ดูนะคะว่าในชีวิตจริง downline คิดยังไงกับเราได้บ้าง บางคนคิดอย่างนี้นะ เยเนี่ยมาชวนเราเนี่ยอยากได้อะไรจากเรา สงสัยอยากได้ยอด สงสัยอยากได้ตำแหน่ง ให้เราหาเงินให้ละมั้ง เป็นไปได้ไหมที่เขาจะคิดอย่างนี้ เป็นไปได้นะ มันอยู่ที่เราทำให้เขาคิดหรือเปล่านะ เฮ้ย น่าโมโห พอชวนเสร็จแล้วทิ้ง ไม่เห็นช่วยเลย เป็นไปได้ไหม ท่านทิ้งเขาเร็วไปนะคะ โอ๊ย น่าเบื่อ ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องสักอย่าง บอกว่าให้ไปฟังหมอต้อยพูด เพราะว่าพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน หรือ หรือ บุญเหลือเกินที่เจอ upline คนนี้ ชีวิตเราดีขึ้น เพราะเขาแท้ๆ อยากเป็นแบบไหนคะ อันล่างสุดใช่ไหม แล้วท่านทำให้เป็นแบบนั้นหรือเปล่า นี่ไงหมอถึงบอกไงว่า ไอ้ความรู้น่ะมันเรียนทันกันหมดสอนกันไปเถอะ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ย เราทำให้คนในทีมคิดอย่างไรกับเรานี่แหละคือสำคัญ สำคัญว่าเขาจะอยู่กับเราต่อหรือไม่อยู่กับเราต่อ ความศรัทธาจึงต้องเริ่มจากการเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ผู้นำที่จะประสบความสำเร็จวิธีการถูกต้อง มีจิตวิทยาของผู้นำอ่านใจคนบ้าง ดูบ้างว่าตอนนี้คนของเรามีทุกข์มีสุขยังไง มีระบบการจัดการที่ดี แล้วก็ทำงานสม่ำเสมอนะคะ upline วันนี้นะคะ หมอสรุปนะคะ รอบรู้แม่นยำ ดู smart ภูมิฐาน น่าเชื่อถือ ทำได้ไหม smart ภูมิฐาน กระฉับกระเฉงแต่งตัวดี ผมเผ้าไม่รุงรัง active กระตือรือร้น ทำอะไรเร็วๆ ตามได้ปรึกษาได้ในเวลาที่เหมาะสม เป็นตัวอย่างที่ดีในทุกๆเรื่องค่ะนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีในทุกๆเรื่อง ส่งเสริมให้ downline รู้จักสิทธิประโยชน์สูงสุดใน Giffarine นะคะ ทั้งเรื่องรายได้ความภาคภูมิใจและ downline ของทุกท่าน สมควรที่จะโตอย่างเหมาะสมกับกาลเวลา ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ใครที่เขาอยากโตกับท่าน เป็นโกมาแล้วปีสองปีจ้างให้ก็ไม่อยู่ เป็นหมอหมอก็ไม่อยู่ ทำยังไงจะช่วยเขาขึ้น Mercury ได้อย่างถูกวิธีนะคะทำยังไงจะให้เขาขึ้นจูปิเตอร์ได้อย่างถูกวิธีนะคะถ้าการเวลาเนิ่นนานไปก็ไม่อยู่แล้วนะคะอย่าลืมเติมพลังและกำลังใจด้วยการแข่งขันต่างๆใน Giffarine เพื่อเสริมเป้าหมายให้กับเขาเสริมเป้าหมายให้กับตัวเองด้วยนะคะการแข่งขันของเรามีทั้งแข่งกับตัวเองและแข่งกับคนอื่นนะคะการแข่งขันของเรามีทั้งแข่งกับตัวเองและแข่งกับคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีตรงนี้เอาไว้เราดึงผู้บริโภคไว้ไม่ได้นะคะและ downline ผู้บริโภคอย่างน้อยๆหมออยากให้ท่านเก็บเขาเป็น Bronze Star ให้เขาสมัครเถอะค่ะอย่าขายอย่างเดียวเพราะถ้าขายอย่างเดียวเดี๋ยวเขาก็ไปซื้อกับคนอื่นแต่ถ้าเขาเป็นเจ้าของเป็น Bronze Star เนี่ยได้เงินคืนบ้างบางทีมันก็ร้อยดวงใจเขาอยู่กับเราได้นะคะให้เขาเข้าร่วมกิจกรรมบางอย่างที่น่าสนใจตอนนี้เราก็มีโซเชียลมีเดียให้เขาเล่นเล่นกิจกรรมกับเราได้นะคะนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆก็อย่างที่พูด Fantastic กับ Junior ระดับสูงๆก็มีทุกอย่างให้ท่านเลือก Uni Level ใครเป็น Paradise ท่านต้องทำ Uni Level เพราะว่าถ้าเกิดท่านทำให้ดู downline จะทำตามนะคะและท่านจะได้เงินเยอะเงินเยอะๆมาจาก Uni Level นะคะต้องได้ต้องได้ฮัลโหลต้องได้นะคะต้องได้นะคะจะได้เป็นการเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ